ดนตรีมีผลกับเรื่องของอารมณ์ มีผลกับเรื่องของสมาธิ ส่งเสริมเรื่องของความจำ จะทำให้คนมีความเครียดน้อยลง มีอารมณ์ดีขึ้น
เมื่อชีวิตคือการเดินทาง สู่จุดหมายที่ใจใฝ่ฝัน คงจะเหงา
ครับชมรมสมองใสใจสบายเนี่ยมันมีที่มาอย่างไงครับ
แนวคิดของการจัดตั้งชมรมคือทำยังไงจะมีชมรมที่จะไปช่วยส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยดูแลสุขภาพสมอง ดูแลสุขภาพจิต เพื่อให้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะสมองเสื่อมลดลง รวมถึงจัดกิจกรรมที่จะเป็นทักษะที่ผู้สูงอายุสามารถจะนำไปใช้ในการที่จะดูแลตัวเองได้ในอนาคต เราอยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสในการปรับวิถีชีวิตของตัวเอง
อืม
ให้เหมาะกับโลกยุคใหม่ด้วย
ครับกิจกรรมที่ชมรมได้จัดมาเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
เราได้วางแผนไว้ว่าเราจะจัดกิจกรรมอยู่ สี่ โครงการใหญ่ๆนะครับ อันที่หนึ่งคือเราจะจัดงานเสวนา ก็จะเป็นการให้ความรู้ อันที่สองก็คือเราจะจัดเป็นเวิร์กช็อป ให้ผู้มาร่วมงานเนี่ยได้มีโอกาสฝึกทักษะเช่นโยคะ ฝึกสมาธิ โครงการที่สามเนี่ยเป็นโครงการฉายภาพยนตร์ที่มีสาระ แล้วโครงการที่สี่เราก็คิดจะทำพอดแคสต์สำหรับผู้สูงอายุ แต่ว่าอาจจะต้องสอนผู้สูงอายุว่าจะเข้าถึงมันได้ยังไง เพราะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วคนที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกชมรมได้นี่ต้องอายุขั้นต่ำเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ควรจะประมาณสัก ห้าสิบ
ครับ
นะครับ ขึ้นแต่ว่าความจริงมันก็มี สมาชิกบางคนที่อายุต่ำกว่านั้นที่สนใจแล้วก็ยังรับอยู่
ตอนนี้เนี่ยสมาชิกมีมากน้อยขนาดไหนล่ะครับ
คือตอนนี้มีสมาชิกในกลุ่มไลน์ประมาณ น่าจะใกล้ๆหกร้อยคนนะ
ทำไมเราถึงทำเป็นชมรมหรือเป็นกลุ่มปิดล่ะครับ
คือเราอยากได้คนที่มีความตั้งใจ มีความสนใจจริงๆนะครับ
อืม
แล้วเราอยากจะสามารถระบุตัวบุคคลได้
ครับ
ว่าคนที่เข้ามานี่คือใคร
แต่เราก็ไม่ได้ปิดซะทีเดียวก็คือใครจะสมัครเนี่ยก็สามารถติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยพูดถึงเวิร์กช็อปกันบ้างดีกว่าในวันนี้ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเชิญเชิญคนเข้ามาที่ไซต์ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ on-site จริงๆ
ทำไมถึงเลือกในเรื่องของดนตรีเสียงร้องรวมถึงคุณศรีสไลอะครับ
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต
คุณศรีสลายเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพ มีสุขภาพดี แล้วก็ที่สำคัญคือมีใจจิตสาธารณะมาก แล้วก็คิดว่าคุณศรีสลายน่าจะมี เรื่องราวมีบทเพลงที่อยู่ในความทรงจำของผู้สูงอายุหลายคน
ครับ
ผมคิดว่าคุณศรีสไลเนี่ยเป็นนักร้องที่มี charisma ของตัวเอง เสียงร้องนี่มีความพิเศษเป็น
ครับ
unique ของคุณศรีสไลมากเลย
อืมไม่มีใครเหมือน
ไม่มีใครเหมือน
ดนตรีมีผลต่อผู้สูงอายุมากน้อยขนาดไหนครับ
ดนตรีมีผลกับเรื่องของอารมณ์ มีผลกับเรื่องของสมาธิ ส่งเสริมเรื่องของความจำ จะทำให้คนมีความเครียดน้อยลง มีอารมณ์ดีขึ้น
อืม
ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับ
การฟังกับการร้องต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ เพราะว่าการฟังคือเราเป็นคนรับ เราจะถูกกระตุ้นฝ่ายเดียว แต่การร้องเนี่ยมันจะเป็นการที่เราได้แสดงออก มันก็จะใช้ความสามารถ ใช้สมรรถภาพสมองเพิ่มขึ้น น่าจะมีผลที่ดีกว่า ดนตรีบำบัดเนี่ยเป็นกระบวนการบำบัดหนึ่งเนี่ยที่ถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ สถานการณ์
ครับ
แม้ว่าการศึกษาวิจัยแต่ยังไม่ได้ชัดเจนมาก ๆ แต่การศึกษาทางการถ่ายภาพรังสีสมองในหลาย ๆรูปแบบเนี่ยมันมองเห็นว่าการฟังเพลงหรือการร้องเพลงนั้นเนี่ยมีผลอย่างไรกับสมองชัดเจนครับ
อืม อืม ก็คืออย่างน้อยก็ความสุขเนี่ยแหละมาแล้ว
ใช่
มันสามารถที่จะหลั่งสารที่จะทำให้เรามีความสุข
โดปามีน
โดปามีน ใช่ เพิ่มมากขึ้น
แล้วเพิ่มเอนโดรฟินในที่สุดนะครับ
เก็บรักเอาไว้ในอก ดีกว่าหยิบยก
ชมรมสมองใสใจสบายนะครับ
รัก ไป
จัดตั้งขึ้นมาด้วยความตั้งใจว่าจะ ทำให้ผู้ที่เป็นสมาชิกของชมรมเนี่ยนะครับ ดูแลสมองตัวเองนะครับ ดูแลจิตใจนะครับ แล้วก็ปรับชีวิตให้เป็นไปตาม New Normal ที่ควรจะเป็น ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยในการเข้าชมรมนะครับนั้นถ้าท่านที่สนใจสามารถจะสมัครผ่านทาง ไลน์ Official ของชมรม แล้วก็ลงทะเบียนข้อมูลของท่านเอง รวมถึงเข้าไปสมัคร Facebook ของชมรมนะครับ ท่านก็จะสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมแบบออนไลน์ ถ้าเราจัดกิจกรรมออนไซต์ ท่านสนใจอยากจะมาร่วมและลงทะเบียนเพื่อรอให้เราตอบรับท่านกลับเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงก็ฝันเธอ